เอาล่ะครับผม มาพบกับผม อีกแล้วนะครับ กับทุนที่ห้าร้อยบาทครับผม มาครับผม เหมือนเดิมครับผม เว็บที่ผมเล่นคือ เทพซาเจ็ดเจ็ดนะครับผม มีแอดมินคอยดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมง และระบบฝากถอนออโต้ครับผม ไม่ต้องแจ้งแอดมินนะครับ มาถึงก็เข้า free spin ไปเลย สวยๆไปครับผม วันนี้ขอสักพันสองพัน ประมาณนี้ดีกว่าครับผม กินนิ่มๆครับ เก็บคูณไปครับ อ่า เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้ว สวยครับ อีกสามตา อ่า สวยเลยครับ มาอีก มาอีก ขออีก โอ้โห ของจริงครับผม แป๊บแป๊บสี่ร้อยกว่าแล้วครับผม กำไรล้วนๆครับ อีกสามตาครับ มาดูเลย ขอเน้นๆเลย ขอแบบหวานเจี๊ยบ ตาสุดท้ายครับ อ่า เน้นๆครับผม โอ้โห ถ้าตัว เอ มานี่เน้นจัดเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ได้มาหลักพันแล้วครับผม ชิวๆนะครับวันนี้ รีบตามผมมาเล่นเยอะๆเลยนะครับผมเทพศาสตร์เจ็ดเจ็ดครับผม วันนี้ไม่ต้องรีบครับผม ดูเพลินๆ โอ้โห นี่ครับ พัน หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับผม ชิวๆครับผม โอ้ ของจริงครับ ของจริงครับ มาอีกแล้วพันกว่า มาอีก สวยจัดเลยครับ พันสอง กว่าๆครับผม ชิวๆเลยครับวันนี้ อื้อหือ ทุนห้าร้อยครับผม สวยครับ สวยงาม มาอีก อือหือ ได้เกือบสามพันแล้วครับ ของจริงครับ อือหือ มาอีกแล้วครับ พันสาม วันนี้ชิวๆจริงครับ เกมแมว ปล่อยมารันไหมครับ โอ้โห ทุนห้าร้อยครับผม ได้มาสี่พันสอง ขออีกหน่อยได้ไหม ถ้าไม่ได้นี่คือ ผมพอแล้วนะครับผม โอเคครับผม ผม ขอตัวลาก่อนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ